วันนี้นะคะ เราก็ชวนน้องๆมาปั่นจักรยาน ตอนนี้กำลังไปเลือกจักรยานกันอยู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเช่าจักรยานไปปั่นในสวนวชิระเบญจทัศน์กันนะคะ จักรยานจะมีให้เลือกคันละ 30 หรือ 40 บาท โดยมีเวลาระยะเวลาให้ปั่นถึงหนึ่งทุ่มไปเลย ตอนนี้ เด็กๆกำลังเลือกจักรยานแม่บ้าน มาแล้วค่ะกอมแกมกับจักรยานสีชมพู น้องตู่จักรยานสีเงินนะคะ พี่ตาตา
เบรกไม่อยู่อะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เขาใช้เบรกอย่างนี้นี่นี่
อ่าตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสตาร์ท ไปแล้วฮะ วันนี้น้องตู่มาปั่นทำอะไรคะ
มาลองหาประสบการณ์ใหม่ๆดูอะก็เลยแบบ
ในสวนสาธารณะเหรอคะกอมแกมคะ วันนี้ใส่บาร์ตัวไหนมาคะ
แป๊บนึงก็กันค่ะ ไปตอนนี้มาค่ะ
ตัวไหนคะ ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นน่ะ
เป็นบาร์อะไรอ่ะ
เป็นบาร์ training อ่ะ
บาร์ training ทำไมถึงเรียกเลือกเลือก training อ่ะ
มีตัวเดียวค่ะ
มีตัวเดียวใส่ได้ทุกงานใช่ไหม
แต่ได้ทุกงานค่ะ
โอเค โอเค พี่ตาต้าใส่บาร์อะไรมาคะ
ใส่บาร์ตัว train มาค่ะ
ทำไมถึงเลือกตัว train มาคะ
เพราะว่าเราวันนี้เรามาปั่นจักรยานเบาๆ เราใช้ตัว train ก็พอ
อ่าโอเคค่ะ น้องมะเขือใส่บาร์อะไรมาคะ
วันนี้ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่แล้วใส่บาร์ทั่วไปที่ใส่อยู่ในชีวิตประจำวันใช่ปะ
ใช
อ๋อโอเค
่
งั้นเดี๋ยวลองปั่นดูว่าใส่แบบบาร์ปกติแล้วจะเป็นยังไง โอ้โหหน้าเต็มมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องเมย์น้องเมย์ใส่บาร์อะไรมาคะ
ใส่ training มาค่ะ
training ทำไมถึงเลือก training อ่ะ
เพราะว่ามันจะได้มีการ support ได้ดีค่ะ
อ่าโอเคค่ะ อย่าปั่นแรงนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้พี่ลมก็ใส่บาร์ light support มานะคะ เพราะว่าปั่นจักรยานเบาๆ ชิลๆ น่าจะไม่มีแรงกระแทกมาก โอ้ยโอ้ยอย่าโคตรแรงอ่ะ โอ้โห ไหนอ่ะ วันนี้ปั่นกันไปกี่รอบคะ
สองค่
สองรอบ
สองรอบ
ะ
ระยะทางเท่าไหร่เอ่ย
สามหกโลหกโลค่ะ
สามเป็นหกโล ค่ะ
หกกิโล เป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อย
เหนื่อย แล้วเอ่อบราที่เราใส่มาวันเนี้ย คือใส่แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง ของมะเขือจะเป็นบราปกติ
เอาทีละ
บราปกติเป็นไงบ้าง เวลาเราปั่น
ก็โอเคค่ะ
แล้วแล้วแล้วหน้าอกสะเทือนไหม
ก็มีสะเทือนแล้วก็เจ็บนิดนึง
อ๋อ เพราะว่ามันเป็นบราแบบใส่ในชีวิตประจำวันใช่ปะ
ก่อนไปจะมาเอาไม่ได้ใส่มาเลย
อ๋อ โอเค น้องเมย์ค่ะ
อ่า
น้องเมย์ใส่อะไรมานะ
ใส่ตัว training มาค่ะ
training เป็นไงบ้างคะ
ก็เวลาปั่นจักรยาน เวลาเจอทางขรุขระเงี้ยมันก็จะไม่สะเทือน มันก็จะมีการ support ดี
อ๋อ ใส่แล้วก็แบบว่า
ปั่นแล้วคล่องตัวด้วย
เออ ถึงว่าอยู่คันหน้าเลย
ตอนนี้ตาตลับอะ
พี่ตาต้าเป็นไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้วันนี้ใส่ตัว train มานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันกระชับมากเวลาปั่นจักรยานก็คือจะให้ความกระชับ แล้วก็ support ได้ดีค่ะ
เฮ้ย โอเคค่ะ น้องจำแจมคะใส่บาร์มาปั่นจักรยานเป็นไงบ้างคะ
ยืดหยุ่นดีค่ะอ่า
ยืดหยุ่นดีค่ะ
เวลาแบบเคลื่อนเคลื่อนไหวอะมันก็แบบว่าไม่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 แบบไม่ล้นไม่
ไม่ไม่รู้สึกสะเทือนเหรอ
ใช่ไม่รู้สึกสะเทือน
อ๋อ ก็กระชับ
กระชับค่ะยืดหยุ่นดีปั่นสนุก
ปั่นสนุก โอเค ของพี่ล่มวันนี้ก็ใส่ตัว train ที่เป็น Light Support มานะคะ ก็ตอนปั่นก็ไม่ได้สะเทือนอะไรเลยค่ะ ก็ให้การ support ที่ดีอยู่ ถึงจะเป็นตัว light ก็เถอะ เพราะว่าวันนี้เรามาปั่นกันแค่แบบชิลๆปั่นเล่นๆ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะคะ